สวัสดีค่ะ มาพบกับ เอ็น เอส บี Review อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวเก้าอี้ที่เอนหลังได้ ลึกมากที่สุด ครั้งที่แล้วเหมือนเราจะเคยพูดไปแล้วนะคะว่ามีเก้าอี้เอนหลังสี่ตัวที่ว่าลึกที่สุด แต่ว่าเป็นเก้าอี้ที่ระดับประมาณไหล่กับหลัง แต่วันนี้เราจะมารีวิวเก้าอี้ระดับผู้บริหาร หรือว่าระดับพิงหัวแบบเอนได้ลึกมากที่สุดกันค่ะ ก็ตัวนี้จะชื่อรุ่น Black Velvet นะคะ ดีไซน์จะคล้ายๆกับ รุ่นสี่ สี่ตัวที่เราเคยรีวิวไปแล้ว ก็คือด้านหลังจะเป็นดีไซน์แบบคล้ายๆ Transformer ออกแนวแบบหุ่นยนต์ ใช้ในสำนักงานหรือว่าจะเป็น gaming ก็ได้นะคะ ตัวนี้ต่อไปก็เหมือนเดิมวิธีการปรับระดับมีสองแบบในหนึ่งก้านก็คือปรับโช้คแก๊สแบบสูงต่ำขึ้นลง วิธีการปรับก็จะ กดขึ้นแบบนี้ เวลาเราจะปรับสูงหรือว่ากดลงแบบนี้ค่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นวิธีการปรับเอนหลังอย่างที่บอกตัวนี้คือเอนหลังแบบลึกพิเศษ ในระดับผู้บริหารเนี่ยการเอนหลังเนี่ยส่วนมันก็จะต้องแบบได้ลึกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นระดับผู้บริหารก็คือลึกได้แบบนี้เลย แล้วก็เวลาเรานอนลงไป ตัวพนักพิงศีรษะก็จะพอดีกับหัวเราแบบนี้สำหรับคนที่ตัวสูงตัวนี้นั่งได้สบายๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะสามารถรองรับหลังขาของเราได้ทั้งตัวเลยแบบนี้ วิธีการปรับทำยังไงดึงก้านออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอนได้เลย แบบที่ทำเมื่อกี้เลย ต่อไปถ้าเราจะนั่งทำงาน เราก็แค่ดันก้านมันเข้าไปแบบนี้ มันก็จะล็อกองศาของมันแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องเบาะนั่ง คือจะเป็นผ้าหุ้ม แล้วก็เป็นบุฟองน้ำข้างในนะคะ จะนิ่มแบบนี้เลย กดไปก็จะรู้ หรือว่านั่งไปก็จะรู้ถึงสัมผัสของมันนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของขา ตัวนี้เป็นขาพลาสติกส่วนล้อจะเป็นล้อที่ดีไซน์มาแบบพิเศษ คือเกรดพรีเมียม ก็คือจะเป็นแบบเก็บเสียง เวลาเราเลื่อนเคลื่อนย้ายตัวเคลื่อนไหวตัวเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันลื่นแล้วก็นุ่มกว่าปกติกว่าเก้าอี้ทั่วไปนะคะ ท่านไหนที่อยากจะเอาไปนั่งในห้องทำงานที่บ้านโฮมออฟฟิศหรือว่า work from home ตัวนี้แนะนำมาก นั่งทำงานทั้งวันก็ไม่เบื่อ ถ้าเมื่อยเราก็แค่เอนหลังสบายๆนะคะ ส่วนท่านไหนที่อาจจะไม่ได้อยากได้แบบสูงถึงหัวแบบนี้แต่ก็อยากได้แบบเอนลึกเหมือนกัน ก็แนะนำเป็นตัวนี้ที่เราได้รีวิวไปแล้วในคลิปก่อนนะคะ ตัวนี้สองตัวนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันแต่ต่างกันที่ตรงหัว ตัวนี้จะสามารถพิงพนักพิงเอ่อพิงศีรษะได้นะคะ ในขณะที่ตัวนี้ไม่มี แต่ถามว่านั่งสบายเหมือนกันไหม จริงๆเหมือนกันเลย แต่อยู่ที่การใช้งานใครชอบแบบไหน แบบเออพิงหัวได้หรือว่าแบบปกติกระฉับกระเฉงมากกว่า หรือว่านั่งทำงานได้เอ่ออิริยาบถยังปรับง่ายกว่าก็ตัวนี้แนะนำนะคะ ก็สำหรับผู้บริหารที่เครียดหรือว่าทำงานหนักมา อยากจะพักผ่อนผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจตัวนี้แนะนำเลย ก็คือเอนหลังได้ลึกแบบนี้ แบบนี้จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายได้นะคะ จากงานที่เครียดๆในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแนะนำสำหรับ คนที่เป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมหรือว่าพวก gaming อะไรแบบนี้ตัวนี้จริงๆก็แนะนำเพราะว่าในการที่เรานั่งเล่นเกมอ่ะจริงๆเก้าอี้ที่สวยๆอ่ะบางทีฟังก์ชันมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยนั่งเล่นเกมนานๆอยากจะพักผ่อนตัวหลังเน็ตอันนี้ก็รองรับได้ดีแล้วก็เบาะตัวนี้นะคะจะเป็นแบบกว้างแล้วก็ลึกพิเศษเพราะว่าปกติเก้าอี้ gaming ทั่วไปอ่ะมันจะเป็นแบบพอดีตัวรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งมันก็จะพอดีเล่นเกมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวนี้จะกว้างมากก็คือเราสามารถเหยียดขาได้หรือว่ายกขาขึ้นมาอะไรแบบนี้ทำได้หมดเลยก็ ท่านไหนที่สนใจเก้าอี้สองแบบนี้ที่รีวิวไปก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยติ๊งๆหรือว่าติดต่อที่ contact ด้านล่างเพื่อสอบถามข้อมูลหรือว่าที่จะซื้อได้เลยข้างล่างแบบนี้นะคะก็ขอตัวไปนอนต่อก่อนนะ บ๊ายบาย